สวัสดีครับ วันนี้จะมาแจกปลดแบนทีเอ็กนะครับ นี่ แจกแจก key ทุกวันนะครับ key ถาวรนะครับวันละห้า key นะครับ ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรครับ แจก key เฉยๆทุกคนใช้ครับ เพราะว่าไม่ชอบหน้าผู้ขายปลดแบนเวลานี้ครับ นี่นะครับ โดนแบนอย่างนี้นะครับ เนี่ยหรือจะเป็น หรือจะเป็นแบบนี้ ไอ้เหี้ยหรือจะเป็นแบบนี้ อ่ะหรือจะเป็นแบบนี้ ได้ไหมอีกแบบนึงหรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่แบบนี้ก็ปลดได้นะครับ บี ที Global ก็ปลดได้นะครับ นี่เพียงแค่รันปึ๊บ เมื่อเราใส่คีย์ที่ผมแจกไว้ <coughs> เนี่ย เนี่ยโหลดสองวิไอ้เหี้ย loader ที่เร็วที่สุดในโลกน้อง จำไว้ของฟรีอ่ะ ของฟรีคือดีที่สุดเว้ย ดู อันดับแรกเข้านี่ก่อนเลย เดี๋ยว test ให้ดู ใครบอกปลดไม่จริงพ่อมึงตายนะไอ้ลูกกะเหรี่ย นี่ มา อ่ะ ต่อไป ที เอ็กซ์ นะ อันนี้เซฟ อันนี้แบนเฉพาะ อันนี้เป็นกันโปรแบนของมัน ปลดก็ออกนะครับ แบนกันโปรมัน แจกฟรี ที เอ็กซ์ ก็ออกนะ เห็นป่ะ แต่นี่ผมไม่ได้เปิด Discord ที เอ็กซ์ ก็ออกปกติ ขอบคุณครับ ขอให้เด็กไทยทุกคนใช้โปรอย่างมีประสิทธิภาพและการปลดแบนที่ดีที่สุดนะครับ See you right time.